เตรียมพร้อมนะครับไปวิ่งกันเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยนะครับไปครับ <laughs> วิว โอเคครับ วิ่งมาครับ ห้ากิโลเรียบร้อย ครับก็เหงื่อก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้นะครับก็นะครับต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง มืดไวจริงๆนะครับผมบอกตรงเลยผมวิ่งไปห้ากิโล พระอาทิตย์ตกดินไวมากนะครับช่วงหน้าหนาว เดินมาก็เจอพบ นะครับเจ้าถิ่นโอ้ยไปแล้ว นี่เขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น นู่นไปนู่นแล้วครับเรียบร้อยวิ่งเข้าบ้าน ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศหนาวก็จะเริ่มเข้ามาเยือนนะครับยังไงก็นะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับครับผมครับสวัสดีครับ